คอปเตอร์เดินเล่นอยู่หน้าบ้านครับ คอปเตอร์เล่นอยู่คนเดียวคอปเตอร์เหงา เหงาไหม เหงาไหม จู จูไหนจู ว้ายทำอะไรจูน่ะไปอาบน้ำไหมครับ อาบน้ำไหม
น้ำ
น้ำไหม อาบน้ำอยู่ไหน อาบน้ำห้องน้ำปะ อาบห้องน้ำไหมลูกครับ แล้วหนูจะนอนหนูจะนอนไหม นี่ทำรีโมทพัง อ่ะคุณยายเก็บ
มา
โหมดพังลูก
มัน
โหมดพังเลย
เอ้ย
ซื้อใหม่เลยนะ บอกหวยคุณยายก่อนสิ ตัวไหนดี เอาตัวไหนดีลูก เงยหน้าขึ้นมาสิ จ๊ะเอ๋ เตอร์ครับไหนเตอร์ ไหนเตอร์อยู่ไหนเตอร์ เฮ้ยคุณยายไม่เห็นเตอร์ ไม่มีเตอร์เลย ไม่มีเตอร์เลย เตอร์ครับ ครับหรือยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณยายตายเลยโอ้ย วันนี้คอปเตอร์อยู่บ้านกับคุณยายสองคน วันพฤหัสครับพรุ่งนี้วันพระ คอปเตอร์กำลังซนครับ โยนรีโมทมาแล้วเดี๋ยวก็พัง เดี๋ยวก็พังอีกนะ จะทำอะไรคันตูดเหรอไปล้างตูดลูกไปอาบน้ำไป อาบน้ำไหม